เมื่อเช้า เราได้ฟังคำบรรยายของหลวงพ่อคำเขียน ท่านก็เล่าถึง เหตุการณ์ตอนหนึ่งนะที่ ท่าน ไปซื้อวัสดุก่อสร้างนะ เพื่อเอามาสร้างศาลา ก็ซื้อกระเบื้องมา มากมายนะ แล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างอีกหลายอย่างคงจะรวมทั้งหินดินทรายด้วย น้ำหนักนี่ก็หลายตันทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็ต้อง บรรทุกขึ้นรถ ท่านก็ถาม คนขับรถนะซึ่งก็คงเป็นเจ้าของรถนะว่า บรรทุกของขึ้น เขาไหวไหม เพราะตอนนั้นเนี่ย ทางขึ้นเขามันคงจะไม่ได้ ลาดยางเหมือนทุกวันนี้ มันก็ ถ้าคนไม่ชำนาญทางก็ลำบากนะและนี่แถมยังเป็นรถ ที่ต้องขนของหนักหลายตัน แต่เจ้าของรถก็ ยืนยันว่าเนี่ย รถเขาเนี่ยขึ้นได้นะ เพราะเขามีความมั่นใจในรถของเขา และถึงเวลานะ เขาก็สามารถที่จะขับรถ ขนของทั้งหมดนี่ ขึ้นเขามาได้ นะอย่างราบรื่น แน่นอนนะ ถ้าเป็นคนอื่น ขับรถคันนั้นก็อาจจะ ขึ้นไม่ได้ หรือใช้รถคันอื่นก็อาจจะขึ้นไม่ไหวเหมือนกัน แต่เจ้าของหรือคนขับนี่เขา มีความมั่นใจในรถของเขา ก็สามารถที่จะ พารถเนี่ย ขึ้นเขาได้ เช่นคนเราเนี่ย จะว่าไปบางครั้งก็ไม่ต่างจากการ ขับรถนะ เพียงแต่ว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์นะ การที่คนเราจะนำพาชีวิตเนี่ย ฝ่าความยากลำบาก หรือว่า ไต่เขา นะมาสู่ จุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยได้เนี่ย มันก็ไม่ต่างจากการนะขับรถขึ้นเขานะ เราจะทำงั้นได้เนี่ยเราก็ต้องมีความมั่นใจ มั่นใจในอะไรนะ สำหรับผู้ใฝ่ธรรมแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมั่นใจก็คือมั่นใจในสติ ถ้าเรามีความมั่นใจในสติเนี่ย มันก็สามารถจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถจะนำพาชีวิตให้ไปถึง จุดหมายปลายทางที่ ไม่ใช่แค่ปลอดภัยอย่างเดียวแต่ว่าสวัสดีด้วย แต่เรื่องของความมั่นใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า แค่คิดเอานึกเอานะ อย่างคนขับรถคันนั้นเนี่ยเขามั่นใจในรถของเขาเนี่ย เพราะอะไรนะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขารู้จักรถของเขาดี แต่มันไม่ใช่แค่รู้จักดีนะ มันต้องรู้จักทำนุบำรุงรถคันนั้นด้วย คนที่ทำนุบำรุงรถของตัว ดูแลดี ก็ย่อมมีความมั่นใจนะ ในรถของตัว ถ้าไม่ดูแลให้มันดี ปล่อยปละละเลยเนี่ย มันจะมีความมั่นใจได้อย่างไร ถึงเวลาใช้งานก็ ไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะ พาขึ้นเขาได้หรือเปล่า ความมั่นใจนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดขึ้นจากการที่ รู้จักดูแลเอาใจใส่ จน เชื่อว่าเนี่ยรถนี่อยู่ในสภาพดี พอทั้งเชื่อและมั่นใจว่ารถอยู่ในสภาพดีก็มั่นใจนะว่ารถเนี่ย จะพาขึ้นเขาได้แม้ของจะหนักก็ตาม แต่ว่าไปแล้วเนี่ยนอกจากการ ดูแลทำนุบำรุงรถอย่างดีแล้วเนี่ยนะ มันก็ต้อง มีประสบการณ์ในการใช้รถด้วย แล้วคนที่มั่นใจในรถ ของตัวว่าจะสามารถขนของขึ้น ภูเขาได้เนี่ย ต้องมีประสบการณ์นะในการใช้รถคันนั้น อาจจะเคย ขับรถขึ้นเขา มาหลายครั้งแล้ว อาจจะไม่ใช่เขาลูกนี้อาจจะเป็นเขาลูกอื่นหรืออาจจะเจอทางที่ยากลำบากกว่า แต่ว่ามีประสบการณ์ใช้รถอย่างชำนิชำนาญ รู้จักจุดอ่อนจุดแข็งของรถ และยิ่งมั่นใจในสภาพของรถแล้วเนี่ยก็ ทำให้ สามารถที่จะมั่นใจสามารถที่จะ บอกหรือยืนยันกับหลวงพ่อว่าเนี่ย มันขึ้นเขาได้แน่ ในทางเดียวกันนะสำหรับผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย เราก็ต้องมีความมั่นใจนะในธรรมะ ว่าจะช่วยนำพาชีวิตของเราเนี่ยให้ไป สู่จุดหมายปลายทางที่ ดีงามได้ และธรรมะประการหนึ่งที่สำคัญก็คือสติ เราจะมั่นใจในสติได้เนี่ยนะ ก็เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าเรา รู้จักทำนุบำรุงดูแลสติ อย่างสม่ำเสมอ นะ เราเรียกว่ารู้จักเจริญสตินะ ถ้าเราจักทำนุบำรุงดูแลสติให้ ว่องไวปราดเปรียวเข้มแข็งเนี่ย มันก็มีความมั่นใจว่า สติเนี่ยช่วยให้เราผ่านทุกข์ สามารถนำความสุขความสงบเย็นมาให้กับชีวิตจิตใจของเราได้ หลายคนนะ แม้ว่าจะบอกว่าสนใจธรรมะใฝ่ธรรมเนี่ย หรืออาจจะสนใจ สตินะ แต่ลึกๆก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ ไม่ค่อยมั่นใจในสติ ที่มีอยู่แล้วในใจของตัว ที่ไม่มั่นใจก็เพราะว่าไม่ได้ ใส่ใจกับการ ทำนุบำรุงดูแล หรือเจริญสตินะอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วมันไม่ใช่แค่ทำนุบำรุงดูแลหรือเจริญสตินะ มันต้องมีประสบการณ์ในการใช้สติ มีประสบการณ์ในการใช้สติ เวลาเจอความทุกข์สามารถใช้สติรับมือกับความทุกข์ สามารถใช้สติรับมือจัดการกับ อารมณ์อกุศลต่างๆเช่นความโกรธความเศร้าความเครียดความวิตกกังวล ความคับแค้นใจได้ ถ้าไม่มีประสบการณ์ ในการใช้สติเพื่อจัดการกับความทุกข์ มันจะมีความมั่นใจในสติได้อย่างไร เพราะคนที่ใช้สติเนี่ยมีประสบการณ์ในการใช้สติเพื่อจัดการกับความทุกข์หรือรับมือความทุกข์ที่เกิดขึ้น ยิ่งมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความมั่นใจเพราะเห็น ถึงอานุภาพของสติ แต่คนจำนวนมากเนี่ยแม้ว่าจะสนใจสติเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้เห็นนะ อานุภาพของสติเท่าไหร่ ที่ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้ นะ หรือไม่รู้จักใช้ ที่ไม่รู้จักใช้ก็เพราะว่า ไม่ค่อยได้ปฏิบัตินั่นเอง มีเยอะทีเดียวนะฟังธรรมะนะฟังธรรมะของหลวงพ่อคำเขียนฟังธรรมะของหลวงพ่อเทียนฟังธรรมะของอาตมา แต่ว่าก็ฟัง แบบเอาเพลิน อาจจะพยักหน้าเห็นด้วย เออใช่นะ สติความรู้สึกตัวนี่มันดีนะ แต่ลึกๆก็ไม่มั่นใจ ที่ไม่มั่นใจเพราะไม่มีประสบการณ์ในการใช้สติ เวลาเกิดความทุกข์เวลาเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมา ก็ปล่อยใจให้ไหลลอยจมอยู่กับ อารมณ์เหล่านั้น หรือไม่เช่นนั้นก็ คิดหาทางแก้อย่างอื่น เช่นเวลามันเครียดเนี่ยก็ไปดูหนังฟังเพลงซะ หรือเวลาโกรธใครก็คิดแต่จะไปห้ำหั่นเขา หรือว่าให้ ไปเรียกร้องให้คนอื่นมาจัดการ คนเหล่านั้น แต่ไม่ได้คิดที่จะใช้สติจัดการกับ ให้ความโกรธความทุกข์ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นในใจเลย ทั้งที่ก็ฟังธรรมมาเยอะ และทั้งที่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าให้รู้จัก ใช้สตินะในการดับทุกข์แก้ทุกข์ นะเวลามันมีความโกรธความโศกความเศร้าก็ เห็นมันนะอย่าเข้าไปเป็นมัน ให้รู้ทันมัน ก็ฟังนะแต่ว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ปฏิบัติ อันนี้พอไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยนะในแง่หนึ่งก็คือ มันไม่เกิดการทำนุบำรุงสติให้เจริญงอกงาม ในแง่หนึ่งก็คือมันไม่มี ประสบการณ์ในการใช้สติ เพื่อจัดการความทุกข์มันก็เลยไม่เห็นอานุภาพ นะไม่เห็นอานิสงส์ของสติ ในทางตรงข้ามถ้าเห็นอานิสงส์เห็นอานุภาพของสตินะยิ่งศรัทธายิ่งมั่นใจ ยิ่งมั่นใจในพลังของสติ ถึงเวลามีความทุกข์นะไม่ว่าจะเพราะ ประสบกับสิ่งที่ ไม่ถูกอกถูกใจ คำต่อว่าด่าทอการกระทำคำพูดที่ไม่ถูกใจของใครบางคน หรือว่า เจออุปสรรคความยากลำบากเจอความพลาดพลาดสูญเสียเจอความเจ็บความป่วย ก็เอาสติมาใช้ และใช้ด้วยความมั่นใจ แต่จำนวนไม่น้อยนี่ก็ไม่เอามาใช้นะเพราะไม่มั่นใจ และที่ไม่มั่นใจเพราะไม่เห็น หรือว่าไม่ซึมซาบในอานิสงส์ของสติ คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเห็นสติแล้วเอาสติมาใช้แล้วจิตใจมันสงบจิตใจมันโปร่งเบา มันก็ยิ่งเกิดความมั่นใจ นะที่จะเอาสติมารับมือความทุกข์ แล้วก็ยิ่งเห็นความสำคัญของการฝึกการเจริญสติมากขึ้น เพราะว่าโหขนาดสติของเราแค่นี้เนี่ยมันยังช่วยดับทุกข์ ได้เนี่ยถ้าสติของเรานะมีมากกว่านี้ มีกำลังกว่านี้มันจะ ยิ่งช่วยให้เราเนี่ยรับมือความทุกข์ที่หนักหนาสาหัสในวันข้างหน้าได้ มันเกิดกำลังใจมันเกิดศรัทธา เพราะว่าเห็น ด้วยตัวเองนะว่าสตินี่มันดีจริงๆ ถ้าคนที่ไม่ค่อยปฏิบัตินะไม่ค่อยเจริญสติทั้งที่ฟังธรรมะเนี่ยเพราะว่า ไม่ได้เห็นนะว่าสติมันดีจริงๆเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในการเอามาใช้ จริงๆมันไม่ใช่สติอย่างเดียวนะ ธรรมะอย่างอื่นด้วยนะเช่นวิริยะความเพียรเนี่ย ใครๆก็รู้นะ โดยเฉพาะถ้าฟังธรรมของครูบาอาจารย์หรือว่า ฟังคำสอนพระเจ้าเนี่ยก็จะเห็นคุณค่า หรือว่าพุทธศาสนาเนี่ยให้ความสำคัญกับความเพียรมาก พระเจ้าถึงตรัสว่าเนี่ยบุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร แต่ว่าหลายคนก็แค่ฟังเฉยๆแล้วก็จดจำได้ แต่ถึงเวลาเจออุปสรรคเจอความยากลำบากก็ไม่คิดที่จะเอาความเพียรมาใช้ นะ เวลาเจอความยากลำบากเจอความล้มเหลวก็ หรือเจออุปสรรคก็คิดแต่จะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิงวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหวังโชคหวังลาภ นะ ว่าจะช่วยทำให้ ผ่านพ้นอุปสรรคความยากลำบากได้หรือบางทีก็ คอย อ้อนวอนวิงวอนคนอื่นให้มาช่วยจัดการแทนที่จะใช้น้ำพักน้ำแรงของตัว แต่ละคนที่เขา ได้มีโอกาสทดลองใช้ความเพียร ในการแก้ปัญหา ในการบรรลุความสำเร็จ อาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ อาจจะเริ่มต้นแต่สมัยเป็นนักเรียนเป็นเด็ก เจอการบ้านที่มันยากนะ แต่ว่าก็กัดฟันใช้ความเพียร จนสำเร็จ การเรียนมันจะยากลำบากแล้วก็ใช้ความเพียรเข้าสู้ นะจน ได้คะแนนดี จากเดิมที่ คะแนนหรือ อันดับรั้งท้ายนะแต่ว่าพอเพียรพยายาม โอ้มันเห็นผลเห็นความก้าวหน้า มันก็ยิ่งเกิดความมั่นใจ พอเห็นอานุภาพเห็นพลังของวิริยะ นะ ก็ยิ่งเติมนะยิ่งเสริมยิ่งสร้าง นะความเพียรมากขึ้น แล้วเวลาเจออุปสรรคเจอความยากลำบากบางทีมันท้อแต่ว่าอ่ะ เราลองสู้อีกสักยกหนึ่งใช้ความเพียรเข้าสู้ นะมันก็ ถึงความสำเร็จหรือว่าผ่านอุปสรรคไปได้ อย่างคนที่เดินธรรมยาตราเนี่ยหลายคนเนี่ย เดินได้ครึ่งวันก็ ล้าแล้วหรือว่าที่จริง กายมันไม่ล้าแต่ใจมันท้อ แต่ว่าพอ พยายามกัดฟันสู้เพราะเห็นใครๆเขาก็สู้กัน เกิดความเพียรเกิดความพยายาม และสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปถึงเป้าหมายได้ถึงปลายทางได้ ทั้งที่คิดว่า จะไม่ถึงนะ แล้วพอทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกวันมันก็ยิ่งเกิดความมั่นใจนะว่าความเพียรนี่มัน เอาชนะอุปสรรคได้ มันก็ยิ่งเกิดความมั่นใจในวิริยะ ต่อไปเวลาเจออุปสรรคเจอความยากลำบากนี่ก็ไม่ไปหวังพึ่งพาอาศัยคนอื่นแล้ว หรือไม่พึ่งพา เรียกร้องขอความช่วยเหลือก่อนแต่ต้องเริ่มต้นจากการที่ทำด้วยตัวเองก่อน เนี่ยปรากฏว่าพอทำแล้วมันสำเร็จโดยที่ไม่ต้องวิงวอนขอความช่วยเหลือจากใครก็ยิ่งมั่นใจ ให้ความมั่นใจในธรรมะมันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ เช่นเดียวกันนะธรรมะอย่างอื่นเช่นการให้อภัยเนี่ย คนไม่ค่อยเห็นคุณค่าไม่ค่อยมีศรัทธาไม่ค่อยมีความมั่นใจว่ามันจะแก้ทุกข์ได้ เวลาเกิดความคับแค้นขึ้นมาก็คิดแต่จะตอบโต้หรือแก้แค้น ถ้าแก้แค้นไม่สำเร็จก็ยัง รุ่มร้อน แต่พอได้พยายาม ทดลองดูนะในการให้อภัย อย่าง เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งจะไปฆ่า ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเพราะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ ความลืมตัวหุนหันพลันแล่นก็ไปยิงเขาตาย ก็ติดคุกนะแต่ว่าเนื่องจากอายุไม่ถึง20ก็เลยไปอยู่บ้านกาญจนาภิเษก ส่วนลูกชายของผู้ตายนี่ก็แค้น แล้วเมื่อถึงคราวที่ ทำผิดไปลักขโมยเขา ก็ถูกส่งไปที่บ้านกาญจนาเหมือนกัน ลูกชายผู้ตายนี่ก็ด้วยความแค้นมาตลอดนี่ก็คิดจะ แก้แค้นคนที่ฆ่าพ่อเขาแล้วหาทางตลอดเวลา แต่ก็ไม่สำเร็จสักที ก็มีคนมาแนะนำนะว่าให้อภัยไปเถอะนะ เพราะว่ามัน ไม่ได้เป็นความตั้งใจ ของคู่อริที่ไปฆ่าพ่อเขา แต่เจ้าตัวนี้ก็ไม่ยอมที่จะให้อภัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ย่ามางานของบ้านกาญจนาภิเษก และย่านี่ก็พูดนะกับ ที่ประชุมว่าให้อภัยนะให้อภัยคนที่ฆ่าลูกของเขา ลูกของเขาลูกของย่าเนี่ยคือพ่อของหนุ่มคนนั้นนั่นแหละที่ คิดจะแก้แค้น ให้กับคนที่ฆ่าพ่อเขา เด็กคนนั้นเนี่ยพอได้ฟังย่าเนี่ยนะว่าให้อภัยคนที่ฆ่าลูกของเขา ก็เกิดได้คิดนะว่าขนาด ย่านี่รักลูกนะก็ยังให้อภัยคนที่ฆ่าลูกได้ ลูกคนนั้นคือพ่อของหนุ่มคนนั้นนะ และเราเนี่ยเป็นลูกของพ่อนี่ทำไมเราจะให้อภัยคนที่ฆ่าพ่อเราไม่ได้ พอถึงช่วงเวลาช่วงขณะที่ปลงใจนะให้อภัย คนที่ฆ่าพ่อได้นะ โอ้มันโล่งเลยนะ ก็คืนนั้นเขียนในบันทึกนะว่าเนี่ย รู้งี้ให้อภัยไปนานแล้ว คือคนที่ยังไม่เคยเห็นอานิสงส์อานุภาพการให้อภัยมันไม่รู้หรอกนะว่าการให้อภัยนี่มัน มีอานุภาพอย่างไรบ้าง ต่อเมื่อได้ลองทำดูแล้วพบว่ามันช่วยทำให้จิตใจหายรุ่มร้อน เมื่อเกิดศรัทธาขึ้นมาเกิดความมั่นใจว่าเนี่ยการให้อภัยนี่เป็นธรรมะที่สำคัญ คนที่ใฝ่ธรรมจำนวนมากเนี่ยนะแม้จะรู้ว่าธรรมะ ต่างๆเป็นของดี แต่ว่าถ้าไม่ปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดความมั่นใจนะไม่ว่าจะมั่นใจในสติมั่นใจในวิริยะ มั่นใจในการให้อภัยหรือมั่นใจในเมตตาธรรม เพราะไม่มั่นใจเนี่ยถึงเวลาที่มีความทุกข์ก็เลย ไปไม่เป็นนะ หรือไม่เช่นนั้นก็หาทางแก้ด้วยวิธีอื่น ขัดแย้งกับใคร แทนที่จะปรับแก้ที่ใจของตัวก็ไป คิดแต่จะแก้แค้นคนคนนั้นหรือไม่ก็ ไปเรียกร้องให้คนอื่นมาจัดการคนคนนั้นแทน ให้ออกไปจากชีวิตของตัว มันก็เลยไม่เกิด ไม่เห็นอานิสงส์นะของการใช้ธรรมะ และสุดท้ายความทุกข์ก็เลยกัดกินใจของตัวเองต่อไป ถึงเวลาสูญเสียก็เศร้าโศก นะ คับแค้น แล้วกดด่าชะตากรรม บางทีก็ไปโทษว่าเป็นเพราะปีชง นะหรือเป็นเพราะ ดวงไม่ดี หรือโกรธนะกลด่าชะตากรรม ทั้งที่ ถ้าว่าใช้ธรรมะนะ ไม่ว่าจะเป็นสตินะหรือว่า ความรู้สึกตัวหรือว่าปัญญา มันก็สามารถช่วยนะปลดล็อก ให้ใจหลุดจากความทุกข์ได้ นี่เป็นปัญหานะของผู้คนว่าเนี่ยจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่สนใจธรรมะ และบางทีก็เรียกตัวเป็นนักปฏิบัติธรรมเรียกว่าผู้ใฝ่ธรรมแต่ว่า ลึกๆก็ไม่ได้มั่นใจนะในธรรมะเท่าไหร่ และยิ่งเวลาพูดถึงธรรมะนี่ก็ไปนึกถึงอะไรที่มัน เป็นนามธรรม ซึ่งถ้าหากว่าจะพูดให้มัน เป็นรูปธรรมเนี่ยก็คือนี่แหละ สติสมาธิความรู้สึกตัว ความเพียรนะการให้อภัยความเมตตา ไอ้ความมั่นใจในธรรมะนี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะ เพราะพอมีความมั่นใจแล้วเนี่ยนะ มันก็สามารถที่จะ เอาธรรมะเนี่ยมาใช้อย่าง จริงจังอย่างเต็มที่ เหมือนกับคนขับรถคนนั้นเนี่ยที่เขามั่นใจในรถของเขา นะ เขาก็สามารถที่จะ พารถของเขาเนี่ยนะ ขนของ หนักหลายตันเนี่ย ขึ้นเขาได้ เพราะคนที่ไม่มั่นใจนะในรถคันนั้นเนี่ยหรือไม่มั่นใจในรถของตัวนะ แม้รถจะดีนะมีแรงนะแต่ว่า สุดท้ายก็เอาขึ้นไม่ไหว เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ ขาดความมั่นใจนะแต่เป็นเพราะไม่มีความ รู้จักรถคันนั้นเพียงพอ ไม่เห็นอานุภาพ หรือเห็น ถึงกำลังของรถคันนั้น จำเป็นมากเลยที่เราจะ เห็นถึงอานุภาพ ประจักษ์แก่ใจว่าเนี่ย อานุภาพของธรรมะนี่มันเป็นอย่างไรนะสติก็ดีสมาธิก็ดีความรู้สึกตัวก็ดี ปัญญาก็ดี ซึ่ง จะเห็นได้เนี่ยมันก็เพราะผ่านการใช้ เอามาใช้บ่อยๆนะเอามาใช้จนชำนิชำนาญ อย่างเจริญสติเนี่ยใหม่ๆสติเนี่ย คนที่เจริญสติก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะ อย่าว่าแต่ใช้เลย ไอ้ขั้นของการเจริญสติเติมสติให้กับใจหรือว่าทำให้สตินี่มันเข้มแข็งเนี่ย ก็ยังทำไม่ถูก อันนั้นก็ไม่เป็นไรมันธรรมดา แต่ว่าประสบการณ์มันจะสอนมันก็ว่ายน้ำเนี่ยเราก็รู้ว่าการว่ายน้ำดี แต่พอลงมือว่ายน้ำเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันก็ว่ายไม่ค่อยเป็นหรอกบางทีก็สำลักน้ำ เพราะว่ายผิดท่า วางใจไม่ถูก แต่พอเราว่ายไปนานๆว่ายไปนานๆเราก็ มีความมั่นใจมีความชำนิชำนาญ นะการวางท่าวางทางหรือการประคองตัวมัน ก็ดีขึ้น และต่อไปเนี่ยนะถึงเวลา จะว่ายน้ำเนี่ยอย่าว่าแต่ลำธารเลยแม้กระทั่งแม่น้ำสายใหญ่ก็มั่นใจว่า ฉันจะว่ายข้ามได้ เพราะว่ามีประสบการณ์ เพราะว่า มีความมั่นใจ เจริญสติเนี่ย ถ้าว่ายังไม่เคยเห็นนะว่าสติเนี่ย มันช่วยทำให้รับมือความทุกข์ได้นะ ไม่ต้อง บังคับจิตไม่ต้องกดข่มอารมณ์ แค่เห็นมัน เห็นความคิดเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไอ้แค่การเห็นเนี่ย หรือว่าการรู้ซื่อๆเนี่ยโอ้มันมีอานิสงส์มากมันมีอานุภาพมาก พอเห็นตรงนี้นะมันก็เกิดความมั่นใจนะที่จะฝึกเห็นฝึกรู้ฝึกดูเฉยๆมากขึ้นมากขึ้น และยิ่งทำยิ่งทำก็ยิ่งทำถูกนะ จากเดิมเนี่ยเห็นทีไรมันอดไม่ได้จะเข้าไปจ้องทุกที นะ หรือแทนที่จะเห็นก็เข้าไปเพ่ง หรือแทนที่จะรู้ซื่อๆรู้เฉยๆก็เข้าไปกดข่มมัน เผลออยู่เรื่อยนะ เผลอก็ไปบี้มันเข้าไปกดข่มอารมณ์แต่ว่าพอทำบ่อยๆ ทำที่ชำนาญก็รู้ว่ารู้ซื่อๆเป็นอย่างไร และยิ่งเห็นผลนะมัน ช่วยทำให้หลุดจากอารมณ์ได้ช่วยทำให้อารมณ์หรือความทุกข์เข้ามาครอบงำจิตใจไม่ได้มันก็ยิ่งเกิดฉันทะในการปฏิบัติ ความรู้สึกตัวก็เหมือนกัน พูดไปพูดไปหลายครั้งก็ไม่ค่อย เกิดความศรัทธาเท่าไหร่ เพราะยังไม่เห็นผลยังไม่มีความมั่นใจ แต่พอ พบว่าความรู้สึกตัวที่มันช่วยทำให้หลุดจากอารมณ์ได้นะมันก็ เกิดความมั่นใจแล้วเกิดฉันทะเกิดความเพียรพยายามในการปฏิบัติมากขึ้น สุดท้ายมันก็ถึงเวลามีความทุกข์มันก็ไม่ต้องไปพึ่งพา อบายมุขนะไปพึ่งพา กามสุขเพื่อที่จะมาทำให้ลืมความทุกข์ชั่วคราว หรือไม่ไปหวังพึ่ง โชค หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่ไปหวังพึ่งให้ใครที่มาช่วยจัดการแก้ปัญหาให้เรา เราแก้ปัญหาด้วยตัวเองด้วยการแก้ที่ใจ มันเกิดขึ้นเองนะ เพราะมั่นใจในธรรมะ